สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเอื้องสายหลวงใต้จากอีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นเอื้องสายหลวงใต้กลีบแหลมนะครับ กลีบก็จะแหลมๆแบบนี้นะครับ กลีบปากก็จะห่อม้วนและมีชะงอยปากแหลมๆนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นเอื้องสายหลวงใต้จากป่าของจังหวัดตรังนะครับ จังหวัดตรังนะครับ ก็พบเจอเอื้องสายหลวงใต้ได้หลากหลายจุดนะครับ แต่ละจุดก็จะมีความหลากหลายเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมได้มานะครับ จากจังหวัดตรังนะครับ ก็จะเป็นต้นที่มีกลีบและชะงอยปากแหลมๆแบบนี้นะครับ เป็นความหลากหลายของธรรมชาตินะครับ แต่ละแหล่งของสายหลวงใต้ก็จะมีลักษณะดอกที่แตกต่างกันไปนะครับ เป็นความหลากหลายของพันธุกรรมของกล้วยไม้ป่านะครับ ทำให้เกิดความหลากหลายและน่าเก็บสะสมนะครับ สามารถเลือกเก็บสะสมได้หลากหลายแบบนะครับ แต่ทุกแบบก็จะมีกลิ่นหอมฟุ้งเหมือนกันหมดนะครับ